คำมั่นสัญญาก่อนดูเลขเด็ด ใครดูจนจบคลิปขอให้ผู้นั้นถูกหวย มีโชค มีลาภสาธุ หากใครดูไม่จบคลิปไม่ถูกหวยไม่รู้ด้วยนะ
ขอให้รวยโชคมาเฮงเฮงปังปัง เงินทองไหลมาเท มา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ก็ให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ทุกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน โอ้ รัก เอฟ ซี ทุกคน ขอให้รวยรวย รวย ขอให้รวยโชคมาเฮงเฮงปังปัง เงินทองไหล มาเท มา เลขใดที่ซื้อเอาไว้ก็ให้สมปรารถนา ถูกหวยร่ำรวยรวยรวย ใครที่ดูช่องแนนนี่จัดให้ ขอให้ถูกหวยด้วยกันทั่วหน้า ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ ถูกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน โอ้